สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ในช่วงรอบแอบมาพบกับพี่สมาชิกเช่นเคยนะครับ แอบแบบย่องๆเลยในชุดนี้นะครับ หลากหลายอีกแล้วนะครับพี่จ๋าหลากหลายเช่นเคยนะครับ มาพบปะมาพูดคุยเกี่ยวกับเพื่อนกันพี่ดานะครับในชุดรอบเย็นของเรานะครับ แอบมาแบบพาเพลินนะครับ วันนี้มีอะไรให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับนี่เดี๋ยวผมจัดให้เลยพี่นะครับพระทั้งชุดนะพี่นะพระใหม่นะครับเพิ่งได้มานะครับก็เพิ่งได้ก็ต้องลองเล่นเลยดินะครับอย่าไปดึงอย่าไปรีรอนะครับเล่นเลยแล้วกัน สำหรับองค์แรก นะในชุดนี้นะ องค์แรกจัดเหรียญหล่อเลยได้ไหมนะไปเจอเหรียญหล่อมาพี่นะเป็นหล่อโบราณนะครับของหลวงพ่อทองพี่ปู่ทองวัดราชโยธาเนี่ยเป็นเหรียญหล่อโบราณครับพี่หล่อเก่าซะด้วยนะครับนะแล้วพี่นะเจอหล่อเก่าแบบนี้ ทางช็อตเด็ดพระเครื่องจะพลาดได้อย่างไรใช่ไหมทางช็อตเด็ดพระเครื่องจะพลาดได้อย่างไรเราพี่ดูดิไหมหล่อโบราณเดิมๆร่องรอยการหล่อรอยประกบหูห่วงนะครับด้านล่างเห็นไหมปู่ทองวัดราชโยธานนะครับสำหรับองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่สมาชิกของเรา300 บาทเท่านั้นนะครับนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับนี่ไปเจอพระผงมาพี่เป็นพิมพ์รัศมี แท้ดูง่ายนะครับไม่รู้ที่ไหนบางท่านบอกหลวงปู่สุขนะครับออกวัดคลองขอมอ่ะเคยเจอแต่เนื้อผงใบลาน เคยเจอแต่เนื้อดำเนื้อขาวแบบนี้ไม่เคยเจอนะครับนะว้าวุ่นสินะพี่จ๋าว้าวุ่นสินะครับไม่เคยเจอซะด้วยนะพระดูง่ายพี่ดูดินะเป็นเนื้อผงเลยน้ำเนื้อผงพุทธคุณเนี่ย เอา300พี่นับได้ศึกษาแน่นอนเนี่ยศึกษาและสะสมไปพร้อมๆกันครับพี่พระสวยๆเลยนะครับดูง่ายๆแต่บางทีหาที่ลงไม่เจอนะครับเอาไป300 บาทนะครับ300 บาทนี่ผมมีอะไรมาแนะนำพี่สมาชิกนะครับองค์นี้เป็นวัดเกตนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตโรงกุคาบบางขุนพรหมเลย นี่พี่ดูคาบเนี่ย อ้าวนะครับมันไม่ใช่ธรรมดาทั่วไปนะจ๊ะพี่จ๋าดูดินี่คาบเป็นชั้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 นเลยไหม คาบเป็นชั้นเลยนะแล้วอย่างนี้ที่ไหนดีอะนะครับแล้วที่ไหนดีอะพี่เป็นพิมพ์วัดเกตอะนะครับวัดเกตฝากกูหรือเปล่านะโพเกียบไหม อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับอันนี้เราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันครับ เก่าแน่นะครับเก่าแน่จะพี่จ๋านะครับโอ้โหพี่เฮ้ยนะครับเอาสัก300แล้วกันวัดเกตลงกุนะครับไม่ต้องไปเขียนราคาหรอกราคา300แบบนี้พี่นะไม่ต้องไปเขียนราคาหรอกพี่ราคาเบาๆนะครับ พี่ไปได้หลวงพ่อคูณมาพี่ชุดเนี้ยมันเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าวะอันเนี้ยเนี่ย มันเป็นเนื้ออะไรเนี่ย มีอยู่2 เหรียญนะอยู่ในห่อเดียวกันนะใช่ไหมพ่อคูณไหมนั่นเนี่ยเจ้าของเขาใส่ไว้ด้วยกันเลยพี่นะครับ2 เหรียญเอา2 เหรียญ300ไป นับง่ายๆดีพี่นะครับง่ายๆดีพี่2 เหรียญไป300เหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยพระเดิมๆเลยพี่พระบ้านๆนะดูดิ มันได้ปีไหนอ่ะ อันนี้ปี36เนี่ย ปี36อันนี้ปีอะไรปี36เหมือนกันผมว่าแล้วใส่ซองเดียวกันไว้อะนะครับอีกอันนึงเป็นหลังเสด็จพ่อร.5เนี่ย2 เหรียญเนี่ยนะเอาไป300เผื่อท่านใดแบบกำลังเก็บหลวงพ่อคูณพี่ผมก็แบ่งให้เลยเนี่ยไม่แยกขายด้วยนะครับเห็นไหมไม่แยกขายด้วยพี่ให้ไปเลยนะครับเอาไป2 องค์300นะครับหลวงพ่อคูณนะ2 องค์300 บาทนะครับพี่อันนี้แม่งโคตรเก่าเลยพี่ดูเลยเก่าคากรอบเลยแต่มันขยับได้นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าขออนุญาตแกะห่วงเขาหัก ให้ห่วงหักอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะบอกช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับไปทำห่วงหักหรือเปล่า นะครับผมไม่ทำอยู่แล้วพี่ห่วงเขามาอย่างนี้นะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยนะครับไปทำห่วงเขาหักหรือเปล่านะครับเนี่ย แกะให้ดูเนี่ย นะครับพี่ดูคราบเนี่ย ผมว่าเป็นบางขุนพรหมแน่นอนพี่แต่คืออย่างว่าเลยเนาะผ่านการใช้งานผ่านจากการเวลามาพี่พระมันก็เก่าก็ก่อนนะพี่พระผงอะใช่ไหมแขวนโดนเหือคาบเหือคาบใครอย่างเงี้ยนะมันก็จะเก่าจะก่อนหน่อยนะครับดูร่อนตามกาลเวลาบางขุนพรหมครับพี่ นี่เอาไป310 บาทเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยเก่าธรรมชาติแบบเนี้ยพี่น่าจัดนะนี่เก่าจริงๆเก่าธรรมชาติเลยเอาไป310 บาทเดี๋ยวผมใส่กรอบไปทีหลังนะ เพราะว่ากรอบมันขยับผมกลัวแตกพี่เนี่ยไม่ใช่หรอกผมกลัวแบบเขย่าแล้วมันแตกนะครับเพราะมันก่อนจริงๆพี่พระบ้านๆเลยเนี่ยเอาไป310 บาทนะครับเผื่อท่านใดแบบ ชื่นชอบความเก่าแล้วกันนะครับชื่นชอบความเก่านะทางเราจัดให้ เอาไป310 บาทนะครับพี่พิยา310นะครับ310นะพี่ยาองค์ต่อไป นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่ยาเป็นพระรีราเม็ดขนุนพระเม็ดนี้ผ่านการใช้นะ พี่ลองดูธรรมชาติก่อนความแห้งของเนื้อดินนะครับเนื้อดินกำแพงเพชรเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว นะครับเนื้อดินกำแพงเพชรเนี่ยเขาเป็นเอกลักษณ์ของแล้วพี่นะลีลาเม็ดขนุนนะ โอ้โหดูเม็ดแห้งๆเห็นไหมไม่ใช่เม็ดแบบมาแกล้งเก่ามาแบบนะครับไม่ใช่นะอันนี้เขาเก่าจากธรรมชาติเนี่ย เม็ดขนุนเนี่ยเอา300ได้มาแบบนี้นะเอาไป300 บาทนะครับ อันนี้พระอะไรเล็กๆนะ อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรซุ้มกอเป็นพิมพ์เล็กครับพี่เป็นขนมเปี๊ยะ แล้วเนื้อดูง่ายๆเดี๋ยวดูดิ เห็นไหมเอาแบบเนื้อง่ายๆเนื้อแบบเนื้อจบอะดูจบอะดูง่ายได้จบเลยดูดิ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูง่ายได้จบเนี่ยเอา300เนี่ยขนมเปี๊ยะเนี่ย ไม่ใช่แบบซับซ้อนเลยดูดิดูง่ายๆสบายตา ซุ้มกอขนมเปี๊ยะเอา300 บาทนะครับ300 บาทนะว่าเรื่องด้วยอันนี้นะนี่ดูเนี่ยอันนี้ผมดูเป็นวัดระฆังฝากกุนะพิมพ์ใหญ่ด้วย เนี่ย วัดระฆังฝากกุนะดูดิ คาบมันจะเป็นคาบกุพี่ มันดูง่ายตรงนี้แหละคาบมันจะมีคาบพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นคาบไหมคาบการลงกุพี่เห็นไหม คาบมันจะเป็นคาบร่องรอยการลงกุแล้วพระพิมพ์เขาจะสวยจะลึก เห็นไหมเนี่ยพระพิมพ์เขาจะลึกวัดระฆังเลยพิมพ์วัดระฆัง ฝากกุ เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยพระบางไม่หนาเนี่ยคาบกุมันจะแน่นๆเนี่ยเห็นไหม วัดระฆังฝากกุครับพี่ อันนี้ได้เดิมเลย สำหรับวัดระฆังฝากกุเอา320 320นะครับ นี่ผมไม่ได้เอารุนแรงนะดูดิ พระสวยมากเลยพี่320 บาทนะครับ เพิ่งได้มาในรอบเย็นพี่นะครับนะถ้าเป็นรอบบ่ายๆพี่ก็น่าจะรู้นะครับไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนี่ราคาแบ่งพี่ นะครับอันนี้ราคาแบ่งเลยนะ องค์ต่อไป นะครับสำหรับองค์ต่อไปเนี่ยอันนี้เนี่ยมาพร้อมสร้อยเนี่ยดูความเก่าดูมันเป็นสร้อยแบบเชือกแบบคล้ายๆแบบเป็นเชือกเก่าๆอ่ะพี่เนี่ยพี่ลองดูนะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ไปพร้อมกับสร้อยเขาชุดเข้ามาอย่างนี้นะแขวนจนสนิมขึ้นเลยพี่ดูเนี่ย ดูห่วงเด นะครับสนิมนี่เกาะขึ้นเลยไหม อันนี้พระไม่ได้แกะนะมันแกะไม่ได้พี่มันแน่นมากเลยอะนะครับดูเดไหมไม่มีรอยแกะนะครับเนี่ยแน่นเนี่ยดูดิ เนี่ยดูระหว่างร่องเด โอ้โหแน่นมากพี่นะครับเหมือนมันโดนเขาหยอดกาวไว้หรือเปล่า เนี่ยพี่ดูดิ มันแน่นจริงๆนะผมว่าไม่กล้างัดไปเดี๋ยวแตกขึ้นมาทำไง ใช่ไหมแล้วดูเนื้อดิ โอ้โหเป็นไงเป็นชั้นเลยคาบเห็นไหม เนื้อดีมากพี่เนื้อบางขุนพรหมเลยเนี่ยเนื้อบางขุนพรหมเลยพี่นะครับกุแบบแน่นๆเลยนะ เผื่อท่านใดจะเอาไปศึกษานะครับอันนี้พระคาสร้อยเลยนะ499 บาทนะครับเอาแค่ราคานี้แหละผมแบ่งให้พี่เอา499 บาทนะปกติต้อง700-800นะ 700-800ไม่น่าเกลียดเลยเนี่ยนะ700-800ยังไม่น่าเกลียดเลยเนี่ย ชุดนี้นะ499 บาทนะครับให้ไปพร้อมสร้อยเลย นี่ใส่ถุงไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมใส่ถุงไว้ให้พี่เอา499 บาทเผื่อท่านใดแบบ เนี่ยยกสร้อยไปเลยนะยกสร้อยไปเลยพี่499นะครับนี่ง่ายๆ ได้แบบไหนจัดให้แบบนั้นใช่ไหมได้แบบไหนจัดให้แบบนั้นนะครับ รูปทรงหยดน้ำเนี่ยเจ้าของบอกเป็นของหลวงปู่ภูวัดท่าล่อเนี่ยรูปทรงหยดน้ำนี่นะ หลวงปู่ภูวัดท่าล่อ นะครับอาจจะใช่ไม่ใช่จะจริงหรือไม่จริง ร่วมวิเคราะห์ร่วมศึกษาไปพร้อมๆกัน300 บาทนะครับเนี่ยหยดน้ำ นะครับหยดน้ำไป300นะครับ หยดน้ำ300อันนี้เป็นเหรียญ สำหรับองค์นี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรเนี่ยโอ้โหไม่คมกริบเลยนะครับเดี๋ยวอ่านเนี่ยหลวงปู่มหาศิลา เนี่ยครับพี่จ๋าเนี่ยคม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 จริงๆคมกริบเลยนะด้านหลังมีโค้ดด้วยพี่เป็นโค้ดเลเซอร์อ่ะ597อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรเนี่ยมหาพิธีพุทธาภิเษกพิธีเสาห้า11 กันยาปี6อะไรวะเนี่ย65ป่ะพี่ใช่ไหม65หรือ64อ่ะ เนี่ย มาแบบนี้นะ เขาเลี่ยมใช้มาแบบเนี้ยผมก็ได้มาแบบนี้แหละเอาแบบแบ่งๆเลยนะเนี่ยโค้ดเลเซอร์เนี่ยเอาแบบแบ่งๆนะกิฟเลยเนี่ย เอาไป300นะครับหลวงปู่มหาศิลานะนับเอาไป300 บาทนะครับก็ได้มาแบบนี้เลยอะนะครับพี่จ๋าผมได้มาแบบนี้นะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นเส้นด้ายบางขุนพรหมโอ้โหคาบกูแบบ เดิมสุดๆอะนะมาถ้าพูดถึงเรื่องคาบกูนะ เนี่ยองค์นี้ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าองค์ไหนเลยคาบกูเดิมมากเนี่ยดูเนี่ยเส้นด้ายบางขุนพรหมเนี่ย เป็นไงแค่คาบก็จบแล้วนะแค่คาบก็จบแล้วดูดิ เส้นด้ายนะ เก่าจริง เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมนี่บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย คราบกูแน่นๆคราบกูเดิมๆนะครับอ๋อคราบกูแน่นๆคราบกูเดิมๆดูดิเนี่ยบางขุนพรหมพี่ดูเนื้อเน่าเนี่ยโอ้โหพี่เอ้ยนะครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะโอ้ราคานี้ไม่มีแน่นอนพี่499 บาทนะครับพี่จ๋า499นะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย ไปหาที่ไหนแล้วพระแบบนี้พี่นะครับไม่ต้องหาเลยไม่มีอีกแล้วนะครับ499นะครับ ไปกันต่อพี่นะองค์ต่อไปนะสำหรับองค์ต่อไปโอ้โหองค์นี้เป็นพิมพ์ปั้น นะครับพี่จ๋านี่ดูนี่พิมพ์ปั้น นะครับนี่ความแห้งความเก่านะครับความแห้งความเก่านะครับเป็นเนื้อผงคุกรักพิมพ์ปั้น นี่ นะครับพี่จ๋าเนี่ยหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลเลยนะมาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลเลยเนี่ย พิมพ์ปั้น โอ้โหดูแห้งไหมล่ะดูดิ ทั้งได้แห้งทั้งได้เดิมทั้งได้ธรรมชาติเนี่ย เอา499 บาทนะครับเนี่ยพิมพ์ปั้นนะดูเนี่ย ดูการซ้อดูการโอ้โหวิความแห้งตามซอกลึกเลย499 บาทนะครับถือว่าได้แบ่งเลยถือว่าได้แบ่งเลยพี่499นะครับ ขออนุญาตเขียนราคาเลย ราคาแบบจริงๆราคาแบ่งให้เลยพี่นะครับราคาแบ่งให้เลยครับพี่นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จริงๆเป็นของ หลวงพ่อทองอยู่วัดหนองพระองค์ครับพี่ นะครับสมเด็จยุคต้นหลังตารางพี่นะสมเด็จบัวฟันปลานะครับพิมพ์เข้าไปดูได้เลยยุคต้นครับพี่ สมเด็จบัวฟันปลานะครับหลังลายผ้าเนี่ย หลวงพ่อทองอยู่วัดหนองพระองค์นะครับวัดหนองพระองค์ เอา300พี่พระดูง่ายๆพี่พระผงนะดูดิกิ๊บเลยเนี่ย300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมโอ้โหพี่เอ้ยน้ำพลาดเลยผมว่าดูดิเนี่ยดูความสวยเนี่ย เนี่ยนิยมมีมือรองเนี่ยดูเนี่ย นะครับพี่ดูความสวยเนี่ยเห็นไหมร่องรอยการหล่อโบราณร่องรอยแต่งแทงตะไบนะครับหน้าไม่มีบิดพิมพ์หน้าสวยนะครับจีวรคม ความพลิ้วนะครับเห็นไหมเนี่ย พระหล่อโบราณเดิมจริง นะครับพระหล่อโบราณเดิมจริงครับพี่ เอาไป300พิมพ์นิยมผมว่าแบ่งกันเลยถือว่าแบ่งกันเลยพี่เอาไป300 บาทนะครับ รายการสุดท้ายนะท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้เป็น สังกติครับพี่นะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะโอ้โหเนื้อแบบเป็นไง เนื้อเป็นก้อนก้อนเลยพี่เป็นพิมพ์บางขุนพรหมครับพี่สังกติไม่มีหู นะครับพี่จ๋าองค์นี้นะสังกติไม่มีหูครับพี่บางขุนพรหมโอ้โหขย่มใจเลยดิเนื้อแบบเนี้ยพี่ นะครับโอ้โหพี่เอ้ยสวยจริงๆนะครับไม่มีบิ้วไม่มีหักไม่มีซ่อมใดๆทั้งสิ้นพระได้ธรรมชาติ นะครับพี่จ๋าพระได้ธรรมชาติ เอาราคาแบบแบ่งกันนะ เนี่ยเอาราคาแบบแบ่งกันนะเอาไป499 บาท บางขุนพรหมครับพี่ สังกติไม่มีหู นะครับ499 บาทนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ